สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ช่างกุญแจเอชินนะครับ จะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็นโฟกคาราเวลนะครับ เป็นสไลด์ประตูซ้ายขวา ห้า ปุ่มนะครับ ลูกค้ามีดอกเดียวอยากได้เพิ่มนะครับ ช่างกุญแจเอชิน โปรแกรมทั้ง Immobilizer และระบบ Central Lock ให้เป็นที่เรียบร้อย จะทำการ test ระบบสตาร์ทและระบบ Central Lock ดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตอนแรกเราจะ test ตัวของอ่าของเราก่อนนะครับ วางไว้นี่เลยนะครับ เห็นนะครับ เห็นไฟไหมครับ คลายล็อกนะครับ อ่า test ของลูกค้า อ่า ล็อก คลายล็อกนะต่อไป test สตาร์ทครับ รุ่นนี้นะครับ อ่า ต้องมีการเหยียบเบรกก่อนนะครับ ถึงจะสตาร์ทติดเสียบเข้าไป ปิด on เรียบร้อยนะครับ อ่า ต่อไปของลูกค้า ครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าโปรแกรมสมบูรณ์แบบในการทำ Immobilizer และระบบ Central Lock ของ โฟกคาราเวล นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทำเพิ่มก็สามารถติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ยินดีครับ